โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเพาะปลากัดป่าใต้นะครับ ท่านผู้ชม ตัวเมียที่เราใช้เนี่ยคือพร้อมนะครับ พร้อมอยู่นะครับนี่ครับเกล็ดเขาจะมีความ เคลือบเงาเงานะครับเนี่ยดูครีบหางต่างๆนะครับ ตัวเมีย ของเรานะครับ ตัวเมียก็ เป็นปลากัดป่าใต้สีนากนะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบเรียกว่า copper มากกว่านะเพราะเขามีความเงานะครับ แล้วก็ สะท้อนแสงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยเปิดแฟลชนะครับ สีเขาจะแบบเป็นสีออก copper เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้เปิดแฟลชหรืออะไรอย่างงี้ก็จะออกเป็นเงินเงินเหลือบๆทองนะครับนี่ฮะถ้าผมเปิดแฟลชปุ๊บนี่ฮะจะออกเป็นสีนาคเลยเห็นไหมสี copper เลยนะครับ นะสวยเลยนะครับ จริงอาจจะต้องพัฒนาเรื่องเกล็ดให้มากกว่านี้นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ เกล็ดยังไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ อาจจะปลาเด็กอยู่นะครับ อายุยังไม่เยอะมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมคนใดสนใจนะครับ ก็ ไว้เดี๋ยวผม ได้ลูกเมื่อไหร่แล้วก็พอได้เยอะนะครับ และสวยก็จะปล่อยนะครับ ปล่อยให้ท่านผู้ชมได้ซื้อกันราคาไม่แพงนะ เขาก็กำลัง นี่นะครับ เกี้ยวพาราสีตัวเมียคืออาจจะมี รูอยู่บ้างนะครับ มันอาจจะอยู่ในบ่อแล้วกัดกันนะครับ แต่คือถือว่ากระโดงคือเรียงสวยนะครับ แล้วก็ ตะเกียบสวยนะครับชายน้ำแล้วก็ หางเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแบบแดงสวยคมมากนะครับ ครับมีความสวยเลย เนาะ โอเคเดี๋ยวสำหรับสถานที่เพาะเดี๋ยวเราไปเตรียมกันนะครับ นี่ฮะตัวเมียนะครับ คือไข่แน่นนะดูดิดูไข่มันดิ เยอะมากนะครับ ตัวผู้ก็โชว์ลีลาไม่หยุดนะครับ ตอนนี้ผมเอากระจกล่ออยู่นะครับ มันก็เลยแบบคึกนิดนึงนะครับ หยดน้ำดีนะ หยดน้ำถือว่าสวยเลยคม แต่ยังไม่ถึงขั้นคมมากนะครับนะปลาเกรดยังไม่ถึงเกรดประกวดเท่าไหร่นะครับ เอามาพัฒนาต่อได้นะครับ โอเคครับ ถ้าสมมติว่าได้ลูกหรือ เริ่มโตแล้วเดี๋ยวผมน่าจะปล่อยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดตามช่องนี้ไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะ <laughs> ผมเพิ่งทำช่องไงทุกคนก็เลยแบบว่ายังมีความมือใหม่อยู่นะครับ ยังไม่ค่อย เซียนอะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พยายามเต็มที่นะ ผมมีประสบการณ์ตัดต่ออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับทำหน้าปก แต่ยังไม่เคยทำคลิปปลากัดนะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยรู้ว่าเราต้องทำยังไงบ้างนะครับ ถ้าใครมีแนะนำอะไรก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์มาแนะนำกันได้นะครับ ว่าผมต้องปรับเรื่องอะไรบ้างเนาะ นี่ครับเขายืนนิ่งๆนะแต่ เขายืนนิ่งๆเลยนะ แต่กล้องผมไม่โฟกัสนะ ครับสำหรับสถานีเพาะนี้เราจะใช้เป็น กล่องโฟมนะครับรังไม่ใหญ่มาก สามารถอนุบาลตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นปลากัดป่าเนี่ยจะใช้พื้นที่ไม่เยอะนะครับ ในการอนุบาลนะทุกคนนี่เราจะตัวผู้ปล่อยลงไปแล้วตัวเมียปล่อยลงไปแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเพาะอันนี้โดยเฉพาะนะครับ แต่ผมไม่รู้จะเพาะติดไหมนะครับ เพราะว่าถือว่าอายุเขายังไม่มากนะ เป็นปลาเด็กอยู่นะครับตัวผู้ของเรานะครับยังถือว่าเป็นปลาเด็กนิด ไม่เด็กก็ คือไม่ได้เด็กขนาดแบบว่าเพาะไม่ได้แต่คือยังก่อวอร์ดก่ออะไรได้นะครับ น่าจะเพาะได้แต่ไม่รู้จะรัดติดหรือไม่ติดนะครับ ต้องดูอีกทีนะครับเพราะตัวเมียเพิ่งแยกออกมาขุน ได้ไม่นานนะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับได้มาอาทิตย์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ขุนได้ขุนตัวเมียมาอาทิตย์หนึ่งพูดผิด นะครับ ขุนตัวเมียมาอาทิตย์หนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะยอมรัดหรือเปล่า นี่ แต่ตอนนั้นเขาเจอตัวผู้คือเขาพร้อมนะ ตอนนี้ไม่รู้ไข่ไหลไปหรือเปล่านะครับ แต่ดูไม่ค่อยมีไข่เลยนะตอนนั้นดูเยอะกว่าตอนนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าจะ ติดไหมเพราะว่าตอนนั้นนะผมเห็น ไข่แบบเต็มเลยนะครับ โอเคปล่อยไปนะครับ ดูซิว่าจะรับติดไหมถ้ามันติดก็เดี๋ยวเปลี่ยนคู่เอานะครับแล้วถ้าได้ไข่เมื่อไหร่เดี๋ยวผมก็ ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเมียเป็นตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้น่าจะไข่แน่นกว่านะครับ ไข่เขาแน่นกว่านะดูดิ นะปลากัดป่าดูไข่ยากนิดนึงนะครับแต่ก็ถ้าสมมติว่าไข่เยอะก็จะดูง่ายหน่อยเพราะว่า ท้องเขาจะเป็นใสๆนะครับ ไม่โฟกัสอีกนะ โอเคเห็นไหม โอเคนะครับนี่ท้องแน่นอยู่นะโอเคปล่อยลงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวตัวเมียอีกตัวหนึ่งเอาออกมาก่อนนะครับมาขุนไข่ใหม่มาขุนไซส์ก่อน นะครับ เอา ตัวเมียทิพย์ <laughs> นะครับตัวเมียตัวนี้เขาเล็กนะครับเล็กกว่าตัวผู้นะก็คือขนาด ไซส์พอๆกันแหละแต่ ไข่เขาไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับแต่เขาถือว่าพร้อมอยู่นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ แต่เอามาขุนให้มันมากกว่านี้ก่อน ขุนให้ได้เยอะกว่านี้ก่อนนะครับแล้วค่อยเอาลงรัดนะครับให้เหมือนตัวนี้ นะครับเดี๋ยวตัวเมียตัวนี้ไปไหนแล้วนี่ดูก่อนที่ เขาพร้อมไหมดูอาการก่อนนะครับ เขาขู่ตัวผู้นะ ตะกี้ผมเห็นแล้วผมนั่งส่องเลยนั่งดูนะตอนไม่ได้ถ่ายคลิปนะตอนถ่ายเขาก็ตื่นนะครับแต่ตอนยังไม่ถ่ายนี่คือตัวเมียเขาไปขู่คือแบบว่า พร้อมแล้วมันเป็นสัญญาณว่าฉันพร้อมนะประมาณนั้นนะครับแนะนำให้ท่านผู้ชมเวลาเพาะปลาเนี่ยให้ดูเทคนิคว่าตัวเมียเนี่ยเข้าไปขู่เข้าไอ้นั่นหาตัวผู้นะครับแล้วตัวผู้ก็จะขู่กลับนะ แล้วตัวเมียเนี่ยจะ มีอาการแบบว่าถ้าตัวปลากัดป่าจะดูที่ท้องครับท้องจะมีความลายๆนะ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าท้องมันจะเป็นไงเดี๋ยว นะครับ ตัวผู้ก็ต้องแข็งแรงสมบูรณ์นะครับพอดีตัวผู้เนี่ยผมเอาออกมาพักตอนแรกผมมาตั้งใจจะเพาะแล้วนะครับผมถ่ายคลิปไว้ประมาณ อาทิตย์ที่แล้วนะครับตั้งแต่ได้มาเลยก็ถ่ายไป นะครับแล้วก็ไม่ได้พักปลาก่อนประมาณนั้นนะครับแต่ตัวผู้ก็ ดูเหนื่อยนะเหนื่อยไม่ยอมรับตัวเมียนะครับแล้วตัวเมียก็เหมือนยังไม่พร้อมขนาดนั้น ก็เลยแล้วเพาะที่กว้างด้วยทุกคนเพาะที่กว้างเกินไปผมว่า ปลาเขามีโอกาสแบบหากันไม่เจอแล้วก็หนีไปแอบในส่วนของตัวเองประมาณนั้นนะครับ แล้วก็แบบว่าผมกวนเยอะด้วยนะครับ ก็เลยไม่ค่อยรัดกัน ต่อไปแล้วก็หาฝาปิดอะไรนะครับ ตัวเมียก็ ดูดีๆนะครับ แล้วตัวเมียตอนนั้นยังไม่พร้อม ผมก็เลย ประมาณ 3-4 วันแล้วไม่รัดกันสักทีก็เลยโอเค เอามาพักก่อน ตัวผู้ผมพักได้ประมาณ 4 วันแล้วครับ ประมาณ 4 วันใส่น้ำหมักใส่อะไร แล้วก็เปิดล่อให้เขาแบบแข็งแรงให้เขาคึกเจอตัวผู้ตัวอื่นให้มันคึกนะครับ แล้วก็ ตอนแรกก็ลองเอาตัวเมียตัวอื่นไปใส่ก่อนนะเพราะเขาบอกว่าถ้าปลากัดป่าไม่ยอมรัดเนี่ยให้เปลี่ยนตัวเมียเปลี่ยนแล้วแต่ก็ไม่ยอมรัด นะครับ โอเคเนี่ยตัวเมียเนี่ยพยายามเข้าหาตัวผู้ตัวผู้ก็ นี่ฮะเขากำลังขู่กันตัวผู้ก็โชว์ความงามของเครื่องตัวเองอยู่ นี่ โอเคนะครับ ตัวเขาพอๆกันเลยเนาะผมไม่แน่ใจว่าจะรัดหรือเปล่า นะครับ ถ้าได้ไข่เดี๋ยวผมถ่ายยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีโอเค โอเคนะครับปลากัดป่าของเราได้ไข่แล้วนะครับ ทุกคน นี่นะ แป๊บหนึ่งโฟกัสหน่อย นะครับ จะเห็นไข่อยู่นั่นเนี่ย นี่คือไข่ที่ได้นะครับ โอเค เราจะไม่กวนเขาไว้เราจะปิดไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราตักตัวแม่ออกเนาะ ครับผม
โอเคนะครับสำหรับข้อสรุปในวันนี้นะครับคือผมเพาะปลากัดป่าสำเร็จแล้วนะครับคือปกติเนี่ยปลากัดป่าเนี่ยผมเพาะได้แค่2สายพันธุ์เองนะครับอีสานกับ อย่างหนึ่งคือตะวันออกนะครับที่ผมเพาะได้นะครับตอนนานแล้วแหละนะครับแต่ผมเคยตั้งตอนแรกอะคือผมตั้งใจเพาะมหาชัยเว้ยเพาะมหาชัย แต่ผมเพาะไม่ติดนะครับเพราะว่ามหาชัยผมเนี่ยถือว่ายังเด็กอยู่นะครับและตัวเมียก็ยังไม่มีความพร้อมนะครับ ก็แต่ที่ผมเพาะอีกอย่างนึงก็คือปลาป่าใต้นี่แหละปลาป่าใต้เนี่ยตอนนั้นผมยังเพาะไม่สำเร็จเพราะว่าผมยังขาดความรู้ยังต่างๆนะครับวันนี้ผมก็เอาความรู้มาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็คือเลือกตัวเมียที่พร้อมเลือกตัวผู้ที่พร้อมที่ได้อายุนะครับแล้วก็ อย่าไปกวนเขาเยอะนะครับถ้าเขาได้ไข่ก็อย่าไปกวนเยอะของผมนี่ได้ไข่ <laughs> ตอนที่ถ่ายคลิปได้ไข่คือตอนนั้นประมาณ2 ทุ่ม ผมก็แนะนำให้เปิดดูตอนกลางคืนดีที่สุดนะครับกันเขากินไข่แต่ด้วยความที่ พ่อปลาผมเนี่ยดีมากดีจริงๆนะครับเพราะว่าไม่ผมกวนบ่อยมากทุกคนกวน6 รอบนะครับผมตื่นเต้นมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้ปลากัดป่าใต้ไงก็เขาก็ไม่กินไข่นะครับ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านใดที่มารับชมก็ขอบคุณมากเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ